มื้อนี้เริ่มต้นเข้ามาก็สิมารอเบิ่ง ปลากอยคือเก่าครับผมมารอเบิ่งเห็ดกอครับผม หาพอแล้วครับผมดอกแรก
ปาดดอกนี่พี่น้อง
สุดยอดเนาะ
เอาเลยเด้อ
เอาเลย โอ้แม่นอีหลีครับ
โอ้
โผดให้ความงามครับผม นี่เป็นงามเลย
ก็บ่
โอ้เป็นกอง เอาเอามันขาด
งามแต่สองอัน
งามตัวละอีก โอ้จะได้จังสิ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมชมแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
นี่พบกันวันที่หนึ่งแล้วเนาะจ้า หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วเนาะ
แม่นครับผม
วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพาเขาปลาหาเห็ดคือเก่าจ้า ที่การวันนี้เฮาก็มาปลาหลางเนาะค่ะบ้านน้องเมฆตำบลหอยคาอำเภอบุญทลีจังหวัดอุบลราชธานีจ้าเริ่มไปชมกันแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเลยจ้าวันนี้ว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้าเฮ็ดก็เริ่มหายากแล้วจ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับผม มื้อนี้เริ่มต้นเข้ามาก็สิมารอเบิ่ง ปลากอยคือเก่าครับผมมารอเบิ่งเห็ดกอครับผม
มาเลยไอ้
หาพอแล้วครับผมดอกแรกแหกมันได้ครับมื้อนี้
นี่โอ้ย
คือแห้งจริง
ดอกน้อยๆดอกน้อยๆ
อ่าหน่อยก็เฮ็ดครับผมเก็บสะสมไปครับมื้อนี้ช่วงเฮ็ดหายากครับผม
ดอก เพิ่นบ่เห็นจ้ะพี่น้องเพิ่นมาก่อน
อู้ผลอีกดอกนึงกิ๊ก
ไหน
พุ่นพุ่น พุ่นเนี่ยไปแดงๆอยู่ใต้ใบไม้พุ่น
นี่ ตาดีเถอะ
พุ่นเด้พุ่นเด้ สายตาเฮาต้องกว้างไกลตัว พุ่นข้างหน้าพุ่นอีกแม่อีก
โอ้
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่แล้วอ่ะดอกบ่ใหญ่เนาะ
นี่ดอกมันใหญ่เพิ่นก็สีเด่นเด้ครับผมเนี่ยมา
จ้ะ ผงขาวจ้ะ
เผือกขาวเผือกใสครับที่นี่
อึ๊บ
โอ้ดอกงามอยู่ครับผม เฮ็ดมื้อนี้จะเป็นอีกวันหนึ่ง
ที่หายาก
ที่หายาก
อุ้ยงามเลยอ่ะ จ้ะ ปาดดอกนี่พี่น้อง
สุดยอดเนาะ ดอกแบบใหญ่ครับ
แม่กโมของมันนี่หรือเปล่า หมดขึ้นเลย
ตัวแดงอีกครับผม สุดยอด
หายากบ่
หายากครับ เธอเสียแต่ละดอกครับผม
จ้ะ ดอกหนึ่งจ้า หาหยาแห้งเนาะ
แม่นครับมื้อนี้
จ้า
เห็ดผึ้งขาลายครับผม
แต่ก่อนไม่ลายเหรอคะ
<laughs> บ่แต่ก่อนทลายเฮาทลายผึ้งลาย หาเราเบิ่งเฮ็ดผึ้งเขาใหญ่ปลาย่างน้ำเขาเด้อครับพี่น้องจักสิพอบ่พอบ่เคยได้น้ำเขาจักเทื่อครับผม สิพากันรอเบิ่งก่อนครับผม ลุ้นนำกันสิพอบ่ครับ
มองไป
โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยบัดนี้พี่น้องผม ห้อมตะพอน้ำเขาเป็นเทื่อแหลกแหกมัน <laughs> เฮ็ดผึ้งเขาใหญ่ครับผม
นี่ เป็นแนวนี้อยู่บ่
เฮ็ดผึ้งเขาฝรั่งบ่เขาเอิ้นดูดอกดูกี่
แม่นปะ มันเป็นแนวนี้อยู่บ่จัง
คือน่ะ แม่นนะนี่คือ
เอาเลยเด้อ
เอาเลย โอ้ยแม่นอีหลีครับผม้
โอ ยครั้งแรกที่ได้เก็บ
นี่ครับดอกตุ้มๆเพิ่นครับผมแม่นแม่น
แม่นแม่นบ่ <laughs> เสียนจักดอกเนาะเนาะ
ตามต่อครับผม
ไปดอกเพิ่งเขาใหญ่กับบ่คือเนาะ
<laughs>
เห็นน้ำเพิ่นดอกเดียวจ้ะพี่น้อง
พี่วาสนาเห็นดอกเดียวครับผม
เป็นไงเนาะพี่น้องมันสิได้พ่อแกงมาเนาะจ้า
ดอกสวยๆหนึ่งดอกถือว่างามในมือนี้ด้วยครับ นี่อีกหนึ่งดอกข้างในอะไรปะ
ได้อยู่
โอ้เดี๋ยว
ได้แต่ดอกได้ครึ่งหนึงขากับม้วนเนี่ยจงไว้เพิ่นกินต่อ
<laughs>
อีกจ้า
โอ้จ่อยกว่าเก่า
อีกจ้า
อย่างไรดอกนี้โอ้งามอยู่ด้วยครับ
จ้าอายุ อีกจ้า
ดอกงามครับ น้องดำนี่ครับผม โอ้เดือดแต่น้องดำนี่นะครับพอได้เล่มไปเรื่อยๆครับผม
วาสนาบอก
วาสนาบ่
วาสนาพ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กหมานแต่สีดำ
นี่ นี่ครับผม เอาเอาค่านั่นค่าห่างไปเนาะ
จ้ะ
นี่ครับผม สอง
งามแต่สองอัน
งามธุรกิจ
พืช
โอ้ถ้าได้จังสิ แกงเสียบสุดยอดที่กันครับผม
สิพ่อแกงอยู่ สิพ่อแกงอยู่เบิ่งส่ง คันได้ดอกใหญ่แนวนี่ โอ้นี่ดอกนึงข้างนอก
จัดการเลยสิ ไป หมุนป่าหมุนดงแต่ละมือครับผม ทุกว่าจะได้เฮ็ด <laughs> โอ้ นี่ครับงาม
ล้างปูก็ออกห่างๆเนาะ
แม่นครับ
ดอกจ้ะ
ต่อ แดดเขาตะออกเนาะรอเฮ็ดหล่อใหม่อีกเด้อครับผมบัด
จ้ะ เมื่อกี้เห็นใบตองมันบางอยู่หน้ากล่องเมื่อกี้ ดอกจ้ะ
นี่ครับผม
อีกดอกจ้า นี่จ้ะ ขาจอยเนาะ
<laughs>
ดอกที่อาดอกนี่
อะไร โอ้มันนี่ เฮ็ดอึดแบบสุดๆครับเนี่ย
หายากหายาก
แต่ก็พอได้เรียบนี่ดอกครับผมเลี่ยมไป
พอได้แกงอยู่จ้ะ จ้ะ
นี่ครับผม
นี่คือนอนถา
ลงเลยบ่
นอนถาเลยจะขาดลูกคัก
เป็นงามเลยสิ
เป็นกอบ่
โอ้เป็นกอเป็นกอครับผม
บ่กอไผกอมันอยู่เป็นเกิดไผเกิดมันแต่เกิดไกลกัน
บ่
อันนี้เป็นงามอยู่งามยังกระติกอยู่ ออกจากสีดำ
เห็ด เผิ่งตองเด้อครับ
สีเป็นสีเหลืองออกขมิ้นเนาะ
นี่ครับผม
จ้ะ อืมขาวดินนะจ้า ขาวดินจะเก็บได้บานอยู่ป่าลางขนาดขาวดินยังหายาก อันนี้เห็ดแดงจ้า เอา
แม่นเห็นเห็ด
ออกจากน้องดำ
เผิ่ง เผิ่งแค้นครับผม
แม่นแม่นบ่
แม่น
จ้ะ
โอ้ดอกเพิ่น
เห็ดหยังอาจจะให้ยังไงต้องตรงดู
เห็ดปวกตาบหรือเห็ดตรงน้ำฝนครับผมไปเบิ่งกันครับ
แม่นบ่
ที่ดอกใหญ่แท้แน่มา ขาวจูนพูน โอ้เห็ดตรงน้ำฝนพี่น้อง
โมเมนต์ปวกสาบเด้เนาะ
ถ้ามันปวกตาบครับผมถ้าปวกตาบติ่งฝนนี่บ่ได้บักหลายเด้อครับ
อ๋อนี่ก็แกงได้คือกัน
แกงเสียบคือกันครับผม
แกงใส่หน่อไม้ก็ได้แกงใส่ผักติ๋วซื่อๆก็ได้ จ้ะ
พูด เอาไปครับผมมาหาต่อไปอีกครับผมวันนี้เป็นมือวันหนึ่งที่ เห็ดหายากว่าอยู่ครับผม <laughs> เพิ่งเขาแค่อยู่เมื่อกี้
จังว่า โมเมนต์จอดเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดบ่ดินใหญ่
เขาเป็นไง
แม่นนึกว่าเป็นเขาแขนโมเมนต์
โอ้ยคือดอกงามแต่ดอกนี้แดงๆดีพี่น้อง
อ่องตองสิละ
ปลาเห็ดโกเนาะ
แม่นแต่ว่าเป็น แดงนะ อีกดอก ว่า
น้องใส
คือแตก
น้องใส
โอ้เพิ่นโอ้บ่มีไผเฮ็ดหยังแต่ว่า เพิ่นขึ้นมาแบบว่าถือหักใหม่ได้
เห็ดปวกก็จะจ้อยดอกเดียว
จอยคือผู้เก็บนี่บ่
คือ
เนาะ จอยโพด
เห็ดกออีกครับผม โอ้ย
บ่เต็มดอกปานใด
หมดติดกันเลยครับผมโอ้
บ่เต็มดอก บ่บ่แม่นบ่เต็มบาท
เห็ดบ่
เฮ็ด
ถือกินขนาดครับผม
นี่ด้านนี้ก็กินด้านนี้ก็กิน ต้องใส่สีแสบสีหวานคักจ้ะ ยายดอกนึง
โอ้อยู่หกแห่งครับผม
ผมคิดว่าบ่มีพอเนาะ
นี่พ่อดอกพอกีกว่าเมื่อกี้เนี่ยมาเห็นตัวหนึ่งดอกโอ้แบบงามครับอันนี้
ซอกไปซอกมา
พูดให้ความงามครับผม
อึ๊บ
แต่ว่าเสียที่ที่มีดอกเดียว <laughs> ก็รอเบิ่งน้ำกันเรื่อยๆครับผมช่วงนี้ก็แดดออกแน่แล้วครับนี่ มีเอามีแดดกับโบแน่ครับเพิ่นอาจจะออกอีกก็เป็นได้ครับผม ช่วงนี้ก็ รอๆไปก่อนครับผม หาพอได้แกงได้กินไปเรื่อยๆก่อนครับ
แดดออกอยู่ตอนนี้แต่ไม่มาแรงฝนคือตก
เนาะ เป็นต่างคือว่าแดดออกก็เว้นแต่ว่ายังมาแรงมาฝนตกเกือบคู่แรงครับผม เอาหลุนน้ำกันไปเรื่อยๆนะครับผม เห็ดผึ่งสาดไม่กิ๊ก นี่ครับผม เห็ดผึ่งสาดออกนี่ก็เป็นสัญญาณแบบนึงด้วยครับว่าเห็ดละงูก
อาจจะออกบ่
อาจจะออกเพราะแต่ว่ากับผึ่งสาดท่านออกหลายครับผม
เห็นดอกนึงเนาะ
นี่ครับผม
จุ่มอยู่อ่ะ
ขาวดินจุ่มๆเนาะ โอ้ย
จุ่มอยู่หันดอกหน่อย
นี่ครับผม
จ้ะ
ไปครับผมมันสิผ้าอวยกลับครับผม มันนี่หาสุดยอดแล้วครับผมมันนี่ หาทุกบ่องทุกไม้ ไปคักเติบอยู่ครับปลาลางครับมันนี่ เฮ็ดกะหาหยาหาอืดแห้งครับผม แต่ว่ามื้อนี้ก็มีแดดมีหยังครับผมขาดว่าอีกบ่โดนก็สิเกิดเฮ็ดใหม่อยู่ดอกครับผม ช่วงนี้ก็เล่มๆไปครับผมพอได้แกงได้กินครับ ในช่วง บ้านเมืองก็ยังมีปัญหาครับผม แต่ว่าก็เริ่มขี้ค่ายดีขึ้นแน่แล้วครับผม ที่เงียบๆครับผมแต่ก็รอลุ้นกันไปครับผม ว่าเหตุการณ์ต่อไปสิเป็นอย่างไรครับผม ไม่กี่กับพอกี่ก็หาเห็ดคือเก่าแล้วครับผม ที่ใดสิมานซ้ำใดก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณแม่คุณพี่ น้องนุ่งฝากเป็นกำลังใจพอกี่กับแม่กิ๊กนี่ครับผม ไปครับผมเป็นผลงานกันครับผมมาหอดรถพอดีครับ อ่าครับผมเบิ่งผลงานเลยครับผม ยอดได้ยอดมานครับมันนี้ หาทุกหมองที่ไปไปทุกหมองที่เคยหา <laughs> นี่ครับผม
ยอดได้ยอดมาใหม่พ่อแต่ได้แกงเด้อจ้ะพี่น้อง
แกงไงนึงครับผม
แต่แต่ได้พ่อแต่ได้แกงจ้าบ่ได้หลายปานใดเนาะวันนี้เนาะ
นี่ครับผม
เป็นเห็ดกอแดงกับบ่หลายจ้ะ กับเพิงดำบ่หลายกว่าหมู่ไอ้แม่นบ่เนาะ
สงสัยจะเป็นน้องดำเลยนะครับเป็นนางเอกหมดเลยครับผม
จ้า เป็นน้องดำเป็นเห็ดกอแดงเป็นเห็ดเผิงสาด เห็ดปวกดอกเดียวเนาะ
นี่ครับผม
เห็ดตรง
ก็เป็นเห็ดรวมๆเหรอครับมันนี้
เห็ดตรงน้ำฝนสรุปเป็นเห็ดร่วมจะได้เห็ดร่วมจ้ะมันนี่เห็ดไปรอเบงเห็ดผงเขาใหญ่นั่นได้น้ำเพิ่นดอกหนึงเนาะ
นี่ครับผม
ที่ทางล่างก้นกระตาพุ่นละจ้ะพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้นะจ๊ะเป็นคลิปของวันที่หนึ่งเนาะค่ะ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังใจคือเก่าล่ะจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้า ไปพบกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมบ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมกลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ